วันนี้เรามีประสบการณ์ของผู้ที่ได้สัมผัสเรื่องราวของ Operation บิม นะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองลามไปจนถึงกระดูก และทุกวันนี้มะเร็งเหล่านั้นได้อยู่ในสภาพที่สงบเรียบร้อยไปนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรวันนี้เราจะได้คุยกับกับคุณสุภัสราเอมเอกหรือว่าพี่แดงของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าตาไม่เห็นเหมือนกับคนที่กำลังเป็นมะเร็งเลย
<laughs>
อ่าจริงๆเนาะ
อืม
ก่อนหน้านี้คงไม่ได้เป็นอย่างนี้มั้ง
ใช่ค่ะ
อาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงก่อน
ก่อนหน้าที่จะเจอกับบิมเนี่ยค่ะ อาการตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อ๋อตอนนั้นก่อนที่จะเจอกับบิมก็คือว่าให้ยาเคมีบำบัดเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
พูดง่ายๆก็คีโมละ
ค่ะคีโม
อืม
ผมร่วงไหม
แล้วผมร่วงค่ะ
<laughs> แน่นอน
ผมร่วงแล้วก็มีอาการเหมือนกับคืออาการป่วยหลงเหลืออยู่ก็คือจะมี ผอมกว่านี้ค่ะ
อืมอืม
ฮะ
แล้วก็ ต้องถือไม้ค้ำยันเพราะว่า
อืม
มันลามไปที่กระดูกด้วยแล้ว
แล้วผิวพรรณเนื้อตัวเป็นยังไงคะ
อ๋อค่ะ ก็มันก็แห้งแห้งแห้งก็คือ <laughs> ก็คือมันเหมือนกับคนป่วยนะคะจริงๆ
อ่า
มีรอยฟมีรอยช้ำรอยจ้ำไหมบ้าง
แล้ว ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่ว่าอ่อนเพลียมาก
ค่ะมีมีอ่อนเพลียกว่านี้
คือ หลังจากให้คีโม อันนี้ให้ไปทั้งหมดกี่โดสด้วยกันนะ
แปดค่ะแปดโดสค่ะ
แปดโดสด้วยกันอาจารย์อืม
ค่ะ
ตอนนั้นหมอคิดจะผ่าตัดอะไรบ้างไหมคะ
คือ ผ่าตัด ก็คือหลังจากให้เคมีบำบัดครบแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องกระดูกที่มันไม่ติดก็คืออย่างที่บอกตอนแรกว่ามีกระดูกหัก
ครับ
แล้ว พอผ่าตัดใส่เหล็กแล้ว กระดูกมันไม่ไม่สมานกันมันไม่ประสานกัน
อืม ฮะ
ก็ หมอเขาก็ติดตามอาการมาเรื่อยๆเป็นปีก็กระดูกไม่ติด
ฮะ
แล้วก็ ใช้วิธีผ่าตัดแล้วค่ะคือผ่าตัด ใส่เหล็กครั้งที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็มี ผ่าตัดเพื่อทำโบนกราฟก็คือเอากระดูกจากเชิงกรานเนี่ยไปปักครั้งที่สองพอครั้งที่สองแล้วมันยังไม่ติด
ฮะ ฮะ
ยังไม่ติดอีกก็วางแผนว่าจะผ่าครั้งที่สาม
อืม
แต่ว่า รู้สึกว่าเราดูแลสุขภาพมาเหนื่อยมากเป็นปีๆแล้วตอนนั้นก็ ยอมรับว่ายอมรับกับสภาพตัวเองตอนนั้นได้ว่าแค่ถือไม้ค้ำยันไม้เท้า
แล้วเดินไปได้ก็พอละ
ไป ค่ะก็
คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมผมย้อนเล่าอาการของพี่แดงให้อาจารย์ฟังและคุณผู้ชมด้วยคือเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองขั้นที่สี่
ฮะ อืม
แล้วก็อยู่ในระระยะแพร่กระจายแล้ว
อืม
เพราะว่ามันไปกินจนถึงกระดูกต้นขา
ตอนที่มันกินกระดูกเนี่ยอาการเป็นยังไงตอนนั้นปวดเมื่อยเพลียเดินไม่ไหวอะไรยังไงไหม
ค่ะ ใช่ใช่ก็คือ คงจะเป็นมาตั้งแต่เราจะทราบว่าว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ
อืม
ฮะ
คือว่ามันจะมีอาการเมื่อยเมื่อยมากๆไม่เคยเมื่อยมาก่อนคือบางทีอย่างอย่าง บางทีขึ้นรถไฟอะค่ะ
ฮะ
เคยขึ้นรถไฟจากจากใต้เพื่อจะมาหาลูกที่กรุงเทพ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะถือถือที่เสียบถุงน้ำร้อนมาด้วย แล้วก็
อืม
ขอ ขอเขานั่งหมายเลขที่ในตู้บัตเตอร์เวิร์ดมันจะมีประมาณตู้ที่ยี่สิบสอง
คือจำได้เลยว่าตรงไหนมีปลั๊กไฟ
มีปลั๊กไฟขอขอเสียบกระเป๋าน้ำร้อนเพื่อ
อืม
เพื่อจะได้ประคบมาคือเมื่อยจนไม่รู้จะทำยังไงยาแก้ปวดเนี่ยกินเยอะมาก
อืม
ค่ะ
คือมะเร็งนี่มันกินกระดูกจน ยืนหรือเดินได้ด้วยกล้ามเนื้ออย่างเดียวเลย ถูกไหมฮะ คือมันเลยเกิดอาการที่เมื่อยอ่ะ
ก็ก็คือที่มันเมื่อยเนี่ยเข้าใจว่า มันคงกล้ามเนื้อมันถูกทำลายแล้วก็กระดูกก็ถูกทำลายมันก็เลยเมื่อย
ตอนนั้นที่รู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยโดยวิธีการใด
ก็คำตอบว่าเป็นมะเร็งก็คือการเอาชิ้นเนื้อจากในช่องท้องไปตรวจค่ะ
อ่า
ก็คือคุณหมอจะใช้เข็มดึงชิ้นเนื้อในช่องท้องพอดีตอนตรวจอัลตราซาวด์ก็รู้ว่ามีก้อนเนื้อในท้องด้วยแล้วก็ ซีทีก็รู้ว่ารอบๆเอวเราเนี่ยมีมีเนื้องอกอยู่เต็มไปหมด
แล้วอาการที่มันทำให้เราจำเป็นต้องไปอุลตราซาวด์จนทั้งรู้ว่าเนี่ยอาการมันเป็นยังไง
อ๋อค่ะ คือตอนหลังมันจะมีต่อมน้ำเหลือง
อ่า
ที่ขาหนีบเนี่ยค่ะประมาณ สองสาม เซนมันปูดขึ้นมา
อืม
พอปูดขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องดิ้นรนหาคำตอบว่า มันเป็นอะไร
แล้วก็มันเป็นต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
คือตอนแรกเนี่ยก็ป่วย ตอนที่ป่วยปวดปวดเมื่อยนี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
ครับ
ก็ไป ไปหาหมอก็หมอก็เข้าใจว่าเราเป็นเกี่ยวกับกระดูกของหลัง
อืม
ก็ทำกายภาพบำบัดมา
อืม
ก็ก็ไม่ไม่หาย
จนกระทั่งเจอว่าต่อมน้ำเหลืองมันปูดขึ้นมา
ค่ะก็เลยได้ไปดิ้นรนไปได้หา
ก็เลยรู้ว่าเป็นมะเร็ง
ค่ะ
เอาล่ะอาการถึงขั้นสี่ กระดูกไม่ติดกันต้องมีเคมีบำบัดแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสิ้นหวังหรือยังถามจริง เตรียมใจไหม
เตรียมค่ะเตรียมใจแต่ว่าก็คือเหมือนที่คุยกันไปว่า เราเอาประสบการณ์ของคนอื่นมาเป็นประสบการณ์ของตัวเองด้วยก็รู้ลำดับว่าถ้าเป็นมะเร็งเดี๋ยวขั้นต่อมันไป ขั้นต่อไปมันคืออะไรก็คิดว่ามันเหมือนกับ เบื้องบนก็ยื่นโนติสมาแล้วว่า
อ๋อ
คุณคุณต้องเตรียมตัวแล้วล่ะ
คือด้วยวิชาชีพพยาบาลที่เจอ
อ่า
ค่ะ
คนป่วยบ่อย
ค่ะ
คนป่วยที่เป็นมะเร็งก็เหมือนกับมาเป็นบทเรียน
ว่า
ไม่มันเหมือนมีชื่อในบัญชี
ให้
ใช่ใช่ว่า
เออ
เหมือนแม่พี่กับเพื่อนเขาที่ตอนที่เขากว่าจะเสียเขาแปดสิบกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเขาไปหมดแล้วเนี่ยเขาคุยกันสองคน
ครับ เล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าสงสัยยมบาลทำเราตกบัญชีเนาะ
<laughs> ใช
คือเขาอยู่ได้นานไง
่
ตกสำรวจ
อ่า
อ่าเขาตายเมื่อแปดสิบเจ็ดถูกไหมคะ
เออ
แล้วเขาสองคนเนี่ยเอ่อคือรุ่นเดียวกันเนี่ย แปดสิบเอ็ด แปดสิบไปกันละเขาอยู่แปดสิบเจ็ดเนี่ยเขาคุยกันเองเขาบอกว่ายมบาลทำชื่อเราตกบัญชีมั้ง
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นแดงคงจะคิดว่าเฮ้ยบัญชีเราปรากฏแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็คือ
อ่า
เออ
ก็คือทำให้ ได้เตรียมตัวหลายๆอย่าง
เตรียมตัวว่าบัญชีเราปรากฏแล้ว
อ
แบืบใช่ค่ะก็
ม
อืม
ก็เลยถามว่าวิตกมากไหมก็วิตกมากแต่ว่า ก็ ไม่ได้คิดถึงตัวเองคนเดียวก็คิดถึงข้างหลังว่าลูกจะลำบากเหมือนเราไหม
ครับ
อืม
ก็เลยไปพยายามเตรียมให้ให้ลูกข้างหลังอะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
พอพอได้เตรียม คือเตรียมทั้งร่างกายทั้งใจทั้งทรัพย์สินทั้งความยุ่งยากอะไรที่อาจจะเกิดก็เตรียมเอาไว้เพื่อ เพื่อว่าลูกจะได้ไม่ลำบากเหมือนใช่
เป็นอะไรไปลูกหลานไม่ไม่ยุ่งยาก
อ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วมาเจอบิมได้ไงคะ
อืม
<laughs> ก็พอดีมีเพื่อนถือเป็นเพื่อนแล้วกันค่ะคือจริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้ป่วยแล้วก็รู้จักกับเรามาก่อนไปเจอกันที่โรงพยาบาลที่ไปหาหมอด้วยกันเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่า
เขาเป็นมะเร็งตับ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้แล้วเขาดีขึ้น
อืม
แล้วคือตอนหลังเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเขามีความยินดีที่จะบอกต่อใครๆว่าเขาใช้อันนี้แล้วดีขึ้นก็จะมีแผ่นพับอยู่ที่กระเป๋ากางเกงข้างหลัง
คือพกไว้ตลอดเลย
พกไว้ตลอดเวลาค่ะ
มันเป็น
เออ
แล้ว
กุศลตอนมันเป็น
ค่ะ
เออ
กุศล
ใช่
อืม
ใช่
แล้วแล้วตอนนั้นดิฉันนั่งรอหมออยู่ที่หน้าห้องตรวจแล้วก็เดินผ่านมาวันนั้นก็พบหมอเหมือนกันก็พอเห็นอ้าวน้องแดงเนี่ยพี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ยพี่มีตัวช่วยดีแล้วน้องไปดูนะดูตามเว็บไซต์นี้เลยแล้วก็ดูดูแผ่นพับเนี่ย
อืม
ก็เลยได้เริ่มใช้กับเขา
ถึงตอนนั้นเนี่ยต่อให้เราเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมันก็ต้องทดลองแหละใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเห็นพี่เขาดีขึ้นอย่างหนึ่งแล้วก็พอไปอ่านข้อมูลในเว็บไซต์แล้วก็รู้สึกมีความเชื่อมั่นขึ้นมาเต็มร้อย
อืม
มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์พูด
ไม่ไม่
ใช่ค่ะ
ง่ายๆ
ทำไมถึงเชื่อคุณคนที่เอาใบปลิวมาให้อะ
ก็คือพี่ก็เป็นมะเร็งตับด้วยแล้วเขาก็
แล้วแล้วของเขาดีขึ้นยังไงเขาเล่าให้ฟังไหม
ก็ดีขึ้นเขาค่ะก็คือแต่ว่าของเขาเนี่ยรู้สึกจะไม่ต้องให้เคมีบำบัด แต่ว่าไปตรวจแล้วค่าของเลือดของเขาอะไรเนี่ยปกติหมดแล้วแล้วก็ยาเนี่ยหมอของลดของเขาเรื่อยๆแต่ว่า
อ๋อ อ๋อคือคือได้สอบถามข้อมูลจากเขาก่อน
คือ
คือถ้าทุกโรคเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
มันจะมีตัวเลขชี้วัด
ดัชนีฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเรื่องของยาเหมือนที่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
ก็เวลาไปตรวจทุกเดือนใช่ไหม
ถ้าวันไหนหมอลดยา
มันก็จะมีอันนี้แล้วก็หมอบอกอ่ะโอเคอันนั้นตัวนี้ไม่ต้องกินแล้วนะเรารู้ละว่าน้ำตาลเรา
อืมอืม
ค่ะค่ะค่ะ
ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดหมอบอกวันนี้หมอขอเพิ่มยานะ <laughs> เราก็รู้ละ
<laughs> เตรียมตัวรู้เลย
ว่าเราแย่ลงใช่ไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็รู้ได้จากการที่เขายาลดลงแล้วก็อาการ
อืม
ใช่
ต่างๆดีขึ้น
แกก็บอกเหมือนกันว่าพี่ก็ก็บอกเหมือนกันว่า พอได้ยามาก็ไปที่โรงอาหารของโรงพยาบาลก็จะทานข้าวแล้วก็นับนับยาแกก็ลุกขึ้นเลยบอกวันนี้หมอจ่ายยาไม่ครบแกก็เล่าให้ฟังนะคะแกก็วิ่งกลับไปที่ห้องตรวจหมอว่าทำไมหมอให้จ่ายยาเขาไม่ครบ
อืม
ไปพบหมอหมอบอกอ้าวก็ป้าดีขึ้นแล้วหมอลดยาลงให้
อ๋อนี่ก็เลยเกิดความเชื่อระดับหนึ่งละ
อืมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชัดเจน
ค่ะใช่ใช่
อ่า
กลับมาศึกษาต่อ
ค่ะ ค่ะ
จากเว็บไซต์
ค่ะ
ก็ได้ความเชื่อมั่นอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
และอะไรที่ทำให้ตัดสินใจจริงๆเลยว่าเอาละ
อ๋อ ค่ะก็คืออ่า ก็คือเราเห็นว่าท่านอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ย
อืม
มีตัวตนจริงๆแล้วก็
อืม
ท่านก็วิจัยมาจริงๆเป็นผลงานที่วิ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ว่ากันเถอะ
ใช่ใช่
ครับครับ
เหมือนบางเหมือนบาง บางตัวอย่าง
บางผลิตภัณฑ์
ใช่ใช่
อืม
คือก็มันจะเป็นสมุนไพรที่เขาบดมาใส่แคปซูล
ไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้คิดค้น
ใช่ ค่ะ
คือบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปบริษัท
อืม เออใช่ครับ
ค่ะ
อะไร
ค่ะ
วิจัยกันยังไงหลักฐานอะไรต่างๆไม่มี
อ่ามียี่ห้อมีอย
อันนี้ชื่อนักวิทยาศาสตร์สี่ซ่าห้าคนก็ชัดเจน
อ่า
ใช่ใช่
แล้วก็กระบวนการที่ทำมาเป็นเวลา
ค่ะ
หลายสิบปีก็
ครับ
ใช่ใช่ก็ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเคยเคยดูข่าวหรือดูสื่ออะไรต่างๆก็รู้อยู่ว่ามังคุดมันดีดียังไงตอนนั้นเคยอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรเนี่ยที่สกู๊ปมาเรื่องมังคุดเนี่ยยังแอบคิดว่าเมื่อไหร่เราจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์กับเขาบ้างในแบบนี้ค่ะ
ชัดเจน
อืม
แล้วพอพอดูไปแล้วก็พวกดูข่าวอะไรต่างๆย้อนหลังก็ก็รู้ว่านี่คือเรื่องเดียวกันที่เราเคยอ่านก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าเนี่ยเรา
ครับ อืม
แล้วตอน
เอาละ
ต้องใช้
นั้นใช้ไปมากน้อยแค่ไหนจึงรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราละ
ค่ะถ้าถามถึงว่าความรู้สึกสดชื่นกระชุ่มกระชวยเนี่ยก็รู้สึกได้ตั้งแต่สักอาทิตย์แรกๆค่ะ
สัปดาห์แรก
อืม
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าที่ประเมินผลเห็นตรงๆนี้ก็คือเรื่องกระดูก
ครับ
คืออย่างที่เล่าว่าเรา ฉายแสงเพื่อกระตุ้นให้กระดูกงอกก็ไม่งอกผ่าตัดซ้ำก็ไม่งอก แล้ว
ทำโบนกราฟก็ไม่งอก
ค่ะนั่นแหละตามบนกราฟแล้วก็ไม่งอกแล้วพอหมอให้จังหวะเวลาเรารอรอทำใจเพื่อจะผ่าตัดใส่ซีเมนต์
จะผ่าตัดอีก
จะผ่าตัดผ่าตัดเพื่อใส่วัสดุเป็นซีเมนต์เพราะว่าถ้าใส่กระดูกนี่ไม่ไม่ไม่ดีแล้ว ระหว่างรอเนี่ย ก็เอ็กซเรย์ซ้ำวันนั้นหมอนัดไปว่าจะไปประเมินร่างกายเพื่อจะทำซีเมนต์แต่ว่าเอ็กซเรย์อีกทีนึงก็เห็นกระดูกงอกขึ้นมาช่วงนั้นก็ประมาณสามเดือน
อืม
สาม
อืม
คือสามเดือน
เดือนหลังจากใช้บิม
สามเดือนหลังจากใช้บิมก็จะเห็น มีกระดูกงอกขึ้นมาเป็นเงารางๆให้เห็นค่ะ
อืม
หมอก็เลยตัดสินใจไม่ต้องผ่าละ
หมอยังไม่ตัดสินใจตอนนั้นค่ะหมอก็ติดตามมาอีกรวมแล้วก็ปีหนึ่งก็วันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม
ก็รู้ว่ากระดูกมันขึ้นเต็มที่แล้ว
อ๋อเพราะว่าเซลล์มะเร็งที่อยู่ในกระดูกเนี่ยมันถูกถูกยับยั้ง
ยับยั้ง
ถูกชะลอไปแล้วกระดูกมันก็เลยสามารถสร้างมวลกระดูกขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อกันได้
ตอนนี้เดินสบายยังคะ
และ อืม
สบายแล้วค่ะก็ ถ้านอกจากว่านั่งนานๆแล้วลุกขึ้นเดินเนี่ยมันจะรู้สึกปวดบ้างแต่ว่าตอนนี้เดินก็ยัง มีกระเพกบ้างแต่รู้สึก ก็พอแล้วแค่นี้
ไม่ต้องถือไม้เท้าใช่ไหม
แต่ไม่ต้องพึ่งไม้เท้าเออ
ใช่ใช่ ค่ะก็จังหวะหนึ่งของชีวิตก็เคยคิดว่าเราคงมีเอกลักษณ์ประจำตัวก็คือถือไม้เท้าเหมือนคนแก่ไปเรื่อยๆแล้วล่ะ
แต่ปัจจุบันไม่ต้องถือไม้เท้าละ
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ทั้งที่คุณคุณแดงเนี่ยอายุเท่าไหร่นะปัจจุบัน
สี่สิบแปดปี
สี่สิบแปดเองนะอาจารย์ถ้าเกิดจะต้องมาถือไม้เท้านี่มันเสียบุคลิกเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้หมอที่เป็นคนดูแลรักษาเนี่ยพูดอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับโอกาสของเราที่จะอยู่ต่อไปนานแค่ไหนอย่างไร
อ๋ออืมตอนตอนที่ จะเริ่มรักษานะคะ คุณหมอก็ให้ให้ข้อมูลบอกว่า ถ้าให้เคมีบำบัดแล้วเนี่ย คุณมีโอกาสหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่มีโอกาสจะเป็นซ้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือว่าเขาใช้ตัว เลือด แอล ดี เอช
อ่า
ดูดูค่าของมะเร็งเนี่ยดูค่าของมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็ปกติมาตั้งแต่ตั้งแต่ให้เคมีบำบัด ไปสักสองสามครั้งค่ะปกติ
อืม
ก็ปกติมาจนถึงปัจจุบัน ก็คือว่าคุณหมอจะใช้คำว่า
อืม
ขณะนี้โรคยังสงบอยู่ยังไม่ได้บอกว่าหายแล้วนะ
อืม
แต่ว่าก็โรคยังสงบอยู่ก็ขอให้สงบ
พอเราดีขึ้นเนี่ยหมอถามบ้างไหมว่าเราไปทำอะไรมา
ค่ะ พอดีมีหมอสามท่านที่ดูแลอยู่มีหมอด้านฉายแสงด้านกระดูกด้านมะเร็ง มีหมอท่านหนึ่งถาม
ครับ
หมอที่ด้านฉายแสงนะถามว่าไปทำอะไรมาทานแคลเซียมเหรอ บอกเปล่าค่ะทานผลิตภัณฑ์ของ อ่า
อาจารย์พิเชษฐ์
ใช่ เขาเขาก็บอกว่าเออดีนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ย น่าสนใจดีทีเดียวเพราะว่า คือเราเราหมดเหมือนกับ หมดหวังมาแล้วแล้วก็เนี่ยก็บอกดีดีมากๆเลย
อืม นี่เซลล์มะเร็งเนี่ยสงบอยู่นานแค่ไหนล่ะครับ หลังสุดที่ตรวจมา
ก็ หมายหมายถึงว่าเจาะเลือดใช่ไหมคะเ
ใช่ครับ
อ่ามันไม่
ดี๋ยวนี้
ค่าค่าของมะเร็งเออ
เพิ่มขึ้นมาอีกเลยเนี่ย
ค่ะเขาตั้งตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณ ประมาณเดือนกุมภาห้าสามเพราะว่าได้ไปประมาณ
โอ้
ได้ไปประมาณสักสาม ครั้งของเคมีบำบัดก็ปกติ
อือหือ
ก็ประมาณกุมภาห้าสามก็จนนี้ก็ปกติมาตลอด
ไม่ต้องทานยา
ค่ะหมอไม่ต้องให้ทานยา
ไม่มีทานยาควบคุมอะไร
ค่ะใช่
ตอนนั้นที่มันเป็นแรงๆเนี่ยได้ทดลองนู่นทดลองนี่เกือบทุกอย่างไหม
ค่ะทดลอง ก็คือก่อนที่จะมาเริ่มเริ่มบิมเนี่ยค่ะก็ ทุกอย่างที่ที่เขาว่าดี
ใครแนะนำมาก็เอาหมดอ่ะนะอืม
ค่ะ ก็บางทีมีมีเพื่อนๆมาขายบ้าง
อืม
ญาติซื้อมาฝากหรือว่าคนรู้จักนับถือกันเอามาฝากทั้งสมุนไพรทั้งอะไรเอาหมดเลยก็
อืม
อืม
ทุกอย่างก็ดีนะคะ
ฮะ
ค่ะทุกอย่างก็ดีก็คือว่าเราในขณะนั้นที่เราทานของเขาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสดชื่นแข็งแรงขึ้นแต่ว่าพอทานไปสักช่วงหนึ่งเราก็รู้สึกว่า
อืม
มันคงได้เท่านี้แล้ว
อืม
ก็ก็ต้องหยุดก็คือหมดไปกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี่เยอะเหมือนกัน
อืม
แต่สำหรับบิมนี่เกิดความมั่นใจได้ยัง
อืม
มั่นใจค่ะมั่นใจ
อืมเพราะจริงๆแล้วในบิมเนี่ยมันจะมี ที เอช วัน นะซึ่งมันจะมี interferon gamma ที่มาฆ่าเซลล์มะเร็งคือถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้ทานบิมอยู่เนี่ยเซลล์มะเร็งอาจจะกลับมาได้
ค่ะ
กลัวไหม
กลัวตอนนี้ไม่กลัวค่ะ
ตอนนี้ไม่กลัว
ใช่ค่ะ
คือยังไงก็ไม่หยุดทาน
ใช่
ทานวันละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ทานแคปซูลวันละหกแคปซูลแล้วก็น้ำมังคุดวันละหนึ่งถุง
ครับ
อืมค่ะ
อืม
แคปน้ำมังคุดทานมื้อเช้าแล้วก็แคปซูล เที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อืมค่ะ เอาสองเม็ดสองเม็ด
ค่ะใช่
สามมื้อต่อวัน
ใช่ค่ะ
อืมคือตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือกระดูกเชื่อมติดกันแล้ว
ค่ะ
จากการตรวจดูจากฟิล์ม
จากฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะ
เอ็กซเรย์
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอบอกผลว่า
คุณหมอบอกว่ากระดูกติดสมบูรณ์ดีแล้วไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องผ่าตัดเพื่อจะใส่ซีเมนต์แล้ว
อืม
ก็บอกว่านัดมาเจอกันสักปีละครั้งก็แล้วกัน
ปีละหนึ่งครั้ง
แสดงว่าตอนนี้ชีวิตมีหวังขึ้นเยอะมาก
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
คือเซลล์มะเร็งก็อยู่ในสภาพที่สงบ
สงบ อืม
กระดูกเชื่อมติดปกติแล้ว
เดินได้ไม่ต้องใช้ไม้เท้า
เออเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าไม่มีโรคอะไรอยู่เหมือนกันหรือมีแต่ก็อยู่กับมันได้
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะก็มีความ
คืออยู่กับมันได้แล้วพี่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดนี้เราพูดกันตรงๆก็คือว่าอายุคุณแดงต้องยืนขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาถูกไหม
<laughs> ใช
อ้าว่ อย่างไงตอนนั้นเคมีบำบัดไปแปดหนเนี่ย
เออ
อืม
ถามจริงว่าถ้าคุณแดงต้องพูดตรงๆตอนนั้นคุณแดงก็ต้องทำใจแล้วว่าอีกไม่นานจะไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เตรียมสมบัติอะไรไว้ให้ลูกหลานแล้วอ่ะเอ
เตรียม <laughs> ใช่ก็ไม่ได้มีสมบัติอะไรอะค่ะแต่ว่าก็เตรียมเตรียมไว้ว่าถ้าเกิดแม่
อ
เสียชีวิตไปแล้ว ลูกจะต้องไปพึ่งใครลูกจะต้องเพราะว่าคือ
ถ้างั้นเป็นหนี้สินแล้ว
ค่ะ <laughs> หนี้สินก็ลองคำนวณดูแล้วไม่ต้องเดือดร้อนใครก็คือว่า
อ่า
คือหลังจากที่ที่สามีเสียชีวิตไปค่ะ
ครับอืม
ก็คือเขาเป็นคน นินทาได้นะ <laughs> เขาเป็นคนไม่ชอบซื้อประกัน
อ
อืม
แล้วทีนี้พอถึงเราพอเขาไม่ซื้อประกัน
ืม
เราก็ต้องมารับ อะไรเอง
อืม
อ่า
ทีนี้พอตอนพอเข้าไปแล้วเราก็มีโอกาส
เลยซื้อประกันละ
ก็ไปซื้อไปซื้อแต่ว่าไม่ได้ซื้อมากเพราะไม่ได้มีกำลังมากก็ซื้อเมื่อมีโอกาส
หาที่ประกันความเสี่ยงไว้อืม
ก็ก็ก็ซื้อไว้ทีนี้พอซื้อประกันไว้เดี๋ยวลูกว่าเอ๊ะบริษัทนี้มันจะไปถามใครว่าเขาไม่รู้จักก็เลยเอามาเรียงไว้สี่ห้าอันก็คนนี้ติดต่อคนนี้เบอร์โทรนี้ ก็ถ้าทำอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับครับอ่าคือจริงๆเรื่องราวของพี่แดงวันนี้เนี่ยเราอาจจะคุยดูเหมือนสนุกสนานแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทรมาน
ใช่ค่ะ
ถึงกับท้อจนไม่อยากจะรักษาต่อ
ไม่ที่เราคุยอย่างสนุกสนานเพราะเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพ่ราะอย่างน้อยที่สุดตอนนี้ชีวิตคุณแดงจะยืนยาวกว่าที่เคยคาดคิดไว้
ใช
ใช
อืม
และมีหนำซ้ำยังเป็นชีวิตที่มีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิม
่
ครับ
ค่ะ
เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้คนอื่นได้รู้ไหมฮะ
เล่าค่ะไม่ไม่เคยปิดบังใครว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
อืม
ถ้าถ้าใครถามบางคนก็ถามว่า สบายดีไหม ก็ถ้าสมมุติว่าเขามีเวลาก็บอกว่า ช่วงนี้สบายดีแต่ว่าผ่านมาเนี่ยไม่สบายก็เล่าให้ก็ฟังว่าเป็นยังไงหรือบางคน
อืม
เขาเคยเห็นเราตอนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยก็จะดู ตัว อวบอ้วนกว่านี้แล้วพอมาเจออีกทีนึงเราผอมเขาก็ค่อยๆมาเรียบเรียบเคียงเคียงถามว่า น้องเดี๋ยวนี้ดูหุ่นดีนะ
อืม
จริงๆแล้วเรารู้แหละว่าเขาอยากจะบอกว่าเราเนี่ยดูผอมไป
อ๋อ
ก็ก็บอกว่าใช่ค่ะพี่เนี่ยตอนนี้
มารยาทนะ
ดีขึ้นแล้วนะเท่าที่พี่เห็นนะถ้าเกิดพี่เจอก่อนจากนี้พี่จะรู้ว่า
พอวันนี้อีก
ใช่จะรู้ว่าขณะนี้เนี่ยถือว่าเกินร้อยแล้วที่อยู่ปัจจุบัน
อืมอืม
ก็จะเล่าให้เขาฟัง
คือซึ่งซึ่งซึ่งก่อนหน้าที่จะมาออกรายการเรานี่ก็ได้พูดอย่างนี้เหมือนกันว่าดีขึ้นเพราะอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบอกค่ะ
รับประทานอะไรกล้าเล่าให้เขาฟังหมดเลย
ค่ะ กล้าค่ะ
อืมอืมนี่แหละคือผมยังกำลังจะบอกว่าบางคนเนี่ยเจอสิ่งดีๆกับตัวแต่ไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟัง
ค่ะ
กลัวคนอื่นจะหาว่าตัวเองงมงาย
เออ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
ครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์แล้วที่สำคัญคือมีสิ่งที่พิสูจน์ได้
อือฮึ
รายการของเราที่ยืนหยัดมาอยู่ตรงนี้ได้เป็นหลายตอนแล้วเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเรามีบุคคลผู้ซึ่งมีประสบการณ์กับผลิตภัณฑ์ของบิม
ครับ
ที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเนี่ยหลากหลายรูปแบบ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้มะเร็งนะกรดไหลย้อน
อืม
ไขข้อหรืออะไรก็แล้วแต่หลายโรคหลายอย่าง
ครับ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามองสินค้าตัวนี้เป็นยาเนี่ยคนคงด่าเราแบบว่า ยาบ้าบออะไรมันจะมารักษาได้ทุกโรคเราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่
ก็เราก็ไม่เคยบอกว่าเราเป็นยา เออ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยดูแลเรื่องของความสมดุลของภูมิคุ้มกัน
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้คนต่างๆที่มีประสบการณ์กับผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นมีสมดุลที่ดี ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้หรือว่ายับยั้ง
ครับ
สิ่งที่มันจะมารบกวนคุณภาพชีวิตได้
ครับก็วันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่แดงมากนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการของโรคมะเร็งให้พวกเราได้ฟังกันนะครับขอบพระคุณ
นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มากครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ